อืมถ้านับจาก ย้อนไปประมาณห้าปีเนี่ย ครอบครัวเรามีความทุกข์มากเลยเกี่ยวกับ ใบหน้าของลูก ผิดรูปแล้วเรา ในการในการรักษาเนี่ยเราก็เดินผิดทางกันมาด้วย ความทุกข์มันก็ทวีคูณขึ้นไปอีก แต่หลังจากที่ได้มารักษากับที่ศรีวลีคุณหมอจ๋ากับคุณหมอนุ่น ตั้งแต่เขาจะจัดฟันตั้งแต่รู้สึกเขาจะอายุประมาณสักสิบสี่สิบห้า ที่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ คือฟันมันเริ่มสบกัน แล้วใบหน้ามันก็เริ่ม ใบหน้าเริ่มผิดรูปคุณหมอเขาก็บอกว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับใบหน้าผิดรูปเนี่ย จริงๆแล้วฟันมันสบกันแล้วเราใส่ซิลิโคนไปก็พอละให้รูปหน้ามันเท่ากันน่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ขั้นแรกก็คิดว่าไปใส่ซิลิโคนก็คงจะง่ายๆครับก็เริ่มไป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 ใส่ซิลิโคนก่อนพอพอใส่ได้สักระยะหนึ่งฮะ ด้านด้านขวาฮะมันตกลงมาประมาณอีกประมาณสักสองสามปีฮะก็ไปแก้ไข ก็ไปใส่ครั้งที่สองพอใส่ครั้งที่สองเสร็จปั๊บรู้สึกว่าคางของน้องก็รู้สึกขัดต้องคอยขยับคออยู่ทุกห้านาทีอย่างเงี้ยต้องดูแล้วมันแบบเหมือนมันแบบเสียบุคลิกมากเลยแล้วก็รู้สึกเจ็บด้วยฮะบางครั้งก็เจ็บ
น้องจะบ่น ว่ารำคาญ
อ่าแล้วก็
รำคาญมาก
เอ่อตอนแรกที่มาปรึกษาคุณหมอจ๋านะครับหมอจ๋าเขาก็ได้อธิบายแผนการต่างๆในการผ่าตัดแล้วคุณหมอจ๋าบอกว่าอาจจะไม่ได้เสร็จภายในครั้งเดียวอาจจะต้องมีการผ่าครั้งที่สอง แต่พอ ตกลงที่จะผ่าคุณหมอจ๋าผลปรากฏว่า ผ่าตัด ก็เสร็จภายในรอบเดียว โดยโดยไม่ต้องผ่าครั้งที่สองเลยครับ ในตอนแรกที่คุณหมอบอกว่าของน้องเนี่ยเป็นเคสที่ยากมากๆเลย แต่ว่าคุณหมอได้คุณหมอจ๋า ที่มีความแบบตั้งใจมากครับที่จะรักษาลูกสาวแล้วสุดท้ายก็ประสบผลสำเร็จทุกอย่างครับ
รอคอยลูกสาวให้ เป็นคนที่ ปกติมีรูปหน้าที่ดี รูปหน้าปกติ เหมือนคนทั่วๆไป รอคอยมานานจนถึงวันนี้เนี่ย คุณหมอได้สร้างให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวัน เรารู้สึกว่า ความเจ็บปวดที่ที่เราสองคนพ่อแม่ลูกรับกันมาตลอดเนี่ย มันแทบเลือนหายไปหายกับความทุกข์ทั้งหมดนี้ออกไปจนหมดเลย ดีใจมากๆค่ะขอบคุณคุณหมอจ๋ามากๆเลยค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณหมอจ๋ามากๆครับ
ก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่แบบคอย support ในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ก็ขอบคุณคุณพ่อที่ช่วยแบบหาคุณหมอที่ ที่แบบเก่งๆอย่างคุณหมอจ๋าค่ะ ขอบคุณที่ยอมรับในการตัดสินใจของหนูที่ให้หนูมาผ่าตัดขากรรไกรค่ะ